สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมีโอกาสนะครับ เมื่อวานไปเจอวัวที่กาดนัดโคกระบือบ้านน้ำปั้วนะครับ ไปเจอวัวตัวหนึ่งซึ่ง ลักษณะ ใช้ได้นะครับ เป็นเล่มั่น เนื้อหนังแข้งขาใหญ่นะครับ หนังหนาขาใหญ่นะครับ ก็เลยจัดมาสมทบเข้าไว้ใน คอกหลังบ้านนะครับ หนึ่งตัวเช้านี้ก็ไปรับครับ เมื่อวาน ไปตลาดวัว มีเงินติดกระเป๋าอยู่300ราคาวัว 30,000 กว่าบาท นายฮ้อยบอก ไม่ต้องจ่าย แต่ก็ให้มัดจำเข้าไป300นะครับ ก็รู้จักกัน ก็เก็บมา ไว้ในคอกนะครับ มัน แข้งขาหางโคนหางนะครับ แข้งขาใหญ่ครับ หนาดีครับตัวนี้ ลึกครับ เป็นวัวที่ น่าจะมีอนาคตนะครับ เก็บมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้หลังบ้านมีอยู่3ตัวครับ3ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยว ตอนเย็นต้องรอลูกสาวกลับมาก่อนว่าลูกสาวจะตั้งชื่อว่ายังไง ครับ ก็เป็นการเลี้ยงวัวหลังบ้านนะครับผม
ตึงคนนั้นมันมาอยู่
ครับไหนๆก็วันนี้นะครับเป็น วันที่ เอาวัวมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ เลยไปถอยเอาวงบ่อซีเมนต์มาอีก2บ่อนะครับ เพื่อความ สะดวกสบายง่ายต่อการจัดการครับ ผูกไว้หลังบ้านนี่แหละครับ <coughs> ตัวนี้ เพิ่งได้มาครับ เป็นเล่มั่น หนาลึกดีครับ บ่อวงขนาด80เซนนะครับ ซื้อมาในราคา200บาทครับ กินดีกินเก่งมาก แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าท้องหรือเปล่าวัวตัวนี้นะครับ ดูท้องมันป่องๆ เดี๋ยวต้องสังเกตไปอีกสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เป็นเล่มั่นนะครับ คุณย่าก็จะมาเฝ้าทุกวันเลยครับ ครับ อันนี้ก็ อีกหนึ่งวงหนึ่งบ่อนะครับ ตัวนี้หายแล้วครับ หลังจากที่ ฉีดยาไป300บาท เห็นไหมครับ เลี้ยงวัวมันก็จะมีค่าใช้จ่าย เยอะนะครับ มีค่าใช้จ่ายตามมา นั้นก็ ต้องดูแลครับ แต่ถ้าเรามีความรู้เรื่อง ของการดูแลวัวนะครับ ก็จะสามารถ ช่วยประหยัดลดต้นทุนในเรื่องนี้ได้นะครับ อย่างถ่ายพยาธิกับฉีดยาบำรุงเองเนี่ย เราสามารถทำเองได้ไงครับ แต่เวลารักษาวัวที่มันเจ็บป่วยผมยังไม่ สามารถทำได้นะครับ เพราะยังไม่ได้ศึกษานะครับ ครับ ว่างๆเลี้ยงวัวหลังบ้านครับท่านผู้ชมครับ ไงก็ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ติดตามกันนะครับ ไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาจารย์หนานต่อยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องมาอัปเดตชวนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ติดตามกันครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ